BBA Chula GrandReunion สองพันยี่สิบห้า งานคืนสู่เหย้าที่ไม่ใช่เพียงการรวมรุ่น แต่คือการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการธุรกิจไทย เมื่อหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต นานาชาติ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย BBA จุฬา ประกาศเปิดตัวสมาคมนิสิตเก่า BBA จุฬาอย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด Legacy of Leadership Honoring the Past Inspiring the Future สร้างเครือข่ายผู้นำธุรกิจกว่า สามพัน คน เพื่อต่อยอดความสำเร็จสู่อนาคต ประเดิมกิจกรรมแรกด้วยกิจกรรมทางวิชาการและสร้างความร่วมมือกับสมาคมนิสิตเก่าของสถาบันชั้นนำระดับโลกอย่าง Harvard Business School ของ Harvard University พร้อมมอบรางวัลเชิดชูนิสิตเก่าดีเด่น ผู้สร้างและส่งต่อแรงบันดาลใจสำหรับผู้นำ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต นานาชาติ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับต้องเรียนว่าตอนนี้คณะ หลักสูตร บี บี เอ เราเนี่ยเปิดมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะครับปีนี้เป็นปีที่ครบปีที่ สามสิบ ซึ่งเราเชื่อว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยมีมากมายนะครับและคิดว่าการที่มารวมตัวตรงนี้ครับจะเป็นการสร้างสรรค์งานต่างๆนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะ ผนึกกำลังกันนะครับแล้วก็ทำงานวิชาการนะครับรวมถึงทำงานเพื่อสังคมนะครับรวมถึงช่วยเหลือน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเชื่อว่าใน โครงการตรงนี้ครับจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาหรือผลักดันแวดวงธุรกิจต่อไปในอนาคตครับจริงๆแนวคิดตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเราได้รับ ความร่วมมือนะจากศิษย์เก่ามากมายซึ่งในแนวตรงในแนวทางตรงนี้ครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมีการจัดงานต่อๆไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีด้วยนะครับหลังจากเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยเราก็จะก้าวสู่ปีที่ แปดสิบแปด นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีนะเป็น Double Infinity นะครับเราคิดว่าเราจะมีโครงการต่างๆร่วมกับทาง เอ่อ บี บี เอ ต่อไปในอนาคตครับ
ก็ vision ก็อย่างตามที่อาจารย์เรียนนะคะแล้วก็มีมา สามสิบ ปีแล้วเรายังไม่เคยได้มีเป็นสมาคมนิสิตเก่า ก็เลยรู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะเริ่มสร้างสัมพันธ์อันดีของชาวนิสิตเก่าจุฬา BBA จุฬานะคะแล้วก็เราอยากที่จะสร้างชุมชนของ BBA จุฬาที่แข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะกลับมาช่วยคณะของเราให้สามารถที่จะมีชื่อเสียงได้ทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับระดับสากลด้วยอะค่ะสำหรับเป้าหมายของเรามีอยู่ ห้า หลัก เพราะว่าเราเพิ่งเป็นสมาคมน้องใหม่เนาะอยากที่จะทำให้ค่อนข้างที่จะโฟกัสนิดนึงอย่างแรกเลยก็คือการจัดตั้งเป็น membership ทำระบบของทะเบียนของของ member ที่เราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ ทราบว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็มีการที่ทำระบบสื่อสารที่ดี สามารถตอบโจทย์น้องๆทุก gen ได้นะคะ แล้วก็สร้างการตระหนักรู้ของทุกคนว่าตอนนี้สมาคมทำอะไรอยู่บ้าง มีการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นคืนสู่เหย้า การจัดเสวนาระหว่างตัวของคณะเอง หรือว่าสมาคมอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีการที่จะช่วยในแง่ของการทำ ซี เอส อาร์ ของคณะช่วยน้องๆที่ไปออกค่ายพัฒนาชนบทค่ะ ตอนนี้ก็คงจะต้องเริ่มก่อนจากการที่ให้ทุกคนมาเป็นสมาชิกสมาคม แล้วเราก็จะเริ่มมีการทำกิจกรรมเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกคนนี้สามารถที่จะมา ร่วมกิจกรรมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้าน บันเทิง หรือว่าการกิจกรรมทางด้านวิชาการนะคะ
กิจกรรมแรก ๆ ของสมาคมที่จะทำร่วมกันกับ Harvard Business School เอช บี เอส นะคะ ก็คือคิดว่าจะเชิญ Professor ค่ะ จาก Harvard Business School บินตรงมาจากบอสตันเลย เพื่อที่จะมาพูดคุยกันใน topic ที่ทาง บี บี เอ สนใจนะคะ ซึ่งนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกกันอีกทีหนึ่งก็จริงๆ Professor ที่ เอช บี เอส เนี่ยค่ะ เราเคยจัดมาบ้างที่ที่เมืองไทย แล้วก็ popular มาก sold out ทุกครั้งเลย เพราะว่า Professor เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็น practitioner จริง แล้วก็ทำธุรกิจมาจริงๆ ประสบความสำเร็จจริงๆ ในหลาย ๆ ด้าน ก็จะมาให้ความรู้กับพวกเรา ก็ลักษณะของงานก็จะเป็นงานสังสรรค์ด้วยค่ะ มีดินเนอร์ มีการ networking กัน แล้วก็ proceed ทั้งหมดจากงานก็คิดว่าจะมอบให้กับทางสมาคม บี บี เอ ได้ทำประโยชน์ต่อไปค่ะ มีการคุยกับพี่ไก่แก้วค่ะ ประธานว่าว่าจะอาจจะมีการออกบูธหรือเปล่า จะมีการทำอะไรที่จะเป็นการเพิ่ม proceed จากงานได้
คิด คิดว่าน่าจะเป็นประมาณปีหน้าค่ะ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งวันที่แน่นอนอีกที
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ว่าเราจะมีนะฮะสมาคมศิษย์เก่า บี บี จุฬาอย่างเป็นทางการนะครับเป็นครั้งแรกเป็นของประวัติศาสตร์เลยนะครับในครั้งแรกนะครับก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะฮะมองว่าเนี้ยเรากำลังต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันนะครับอยากจะให้ออกมาเป็นจิ๊กซอว์นะครับที่สวยงามนะครับเป็นภาพของครอบครัว บี บี จุฬาด้วยกันนะครับและจากนี้เราจะสร้างสิ่งใหม่ๆด้วยกันนะครับอยากจะให้มองว่าอันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยนะฮะจะสามารถกลับมาแบ่งปันได้นะฮะสามารถกลับมาแชร์ต่างๆนะครับและผลักดัน บี บี จุฬาไปข้างหน้านะครับอย่างยั่งยืนนะครับอยากจะให้น้องๆนะครับมอง นะครับมองตรงนี้เป็นเหมือน Family นะครับที่พี่นะครับเคยนั่งโต๊ะเก้าอี้เดียวกันกับน้องนะครับแล้วก็น้องเคยนั่งโต๊ะเก้าอี้เดียวกันกับพี่นะครับเรามีความทรงจำร่วมกันนะครับมีรากฐานร่วมกันนะครับและจากนี้เราจะสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับ บี บี จุฬาด้วยกันนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับน้องๆทุกรุ่นเลยนะครับมาประกอบจิ๊กซอว์นี้ด้วยกันให้เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ผลักดัน บี บี จุฬาไปข้างหน้าด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
บี บี เอ จุฬาก็ครบรอบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ อยากให้ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันมาเอ่อกลับมาร่วมกับสมาคมด้วยกัน แล้วก็เราจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นกลุ่มก้อน เป็นกลุ่มที่มีความแข่งขันมากๆค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันมาร่วมกันเยอะๆค่ะ
สมาคมนิสิตเก่า บี บี เอ จุฬานะครับ จริงๆก็ เริ่มต้นมาจาก สาม ซี ครับ ก็คือผมอยาก connect นะครับดวงใจของชาว BBA จุฬาทุกคนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ พอ connect กันได้แล้วก็จะมีการ create bonding ที่แข็งแกร่ง กลายเป็น network ทางธุรกิจเพื่อสร้าง Impact ให้กับสังคมไทยนะครับ ก็จะเป็น C สุดท้ายคือ create นะครับ ก็น่าจะมีสิ่งดีให้กับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ถึงทุกภาคส่วนของสังคมต่อไปนะครับ
ก็สำหรับจุฬาลงกรณ์นะครับเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นเสาหลักของแผ่นดินนะครับด้านการศึกษาแล้วก็หลักสูตร บี บี เอ เองนะครับเราถือว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติอันดับหนึ่งนะครับที่เราถือกำเนิดขึ้นมาในจุฬาแล้วก็วันนี้เองก็ยังได้รับความสนใจจากทางด้านน้องๆนะครับนิสิตนักศึกษาแล้วก็ของทางด้านของคนต่างชาติที่เข้ามาเรียนนะครับ บี บี เอ เราเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับแล้วก็เด็กของเราเป็นเด็กเก่งแล้วก็วันนี้เองครับเด็กเก่งของเราก็ได้ก้าวมาเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจนะครับในสังคมเราก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ครับในการ connect นะครับแล้วก็เข้าสู่เรื่องของการทำ alumni ซึ่งจะทำให้สังคมนี้มีความยั่งยืนนะครับ
ความรู้สึกนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศอบอุ่นเนาะก่อนหน้านี้เวลาเราเรียนจบไปเนี่ย มันค่อนข้างรวมตัวกันยาก เราก็อาจจะไม่รู้ว่าโอเคใครอยู่รุ่นไหนแต่งานนี้เป็นงานที่ทำให้รู้สึกว่าโอเคการมีสมาคมนิสิตอ่ะมันทำให้เกิด community ของ บี บี เอ ขึ้นมาจริงๆมันทำให้เราเกิดการรวมตัวที่จะสามารถสร้าง Impact ที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ครับผมคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้สำหรับน้องๆนะครับที่จบไปแล้วนะครับก็ อย่าไปกลัวฮะ ผมว่ามาเจอกันได้เข้ามาเป็น community ด้วยกันผมว่ามันทำให้จากการที่สมมุติเราเป็น entrepreneur เนาะการที่เราแค่มี business อยู่ด้วยตัวคนเดียวอะอย่างน้อยมันมีคนมาช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้มันสเกลได้เร็วขึ้นให้มันไปได้ไกลกว่าเดิมผมคิดว่ามันมันก็เป็น opportunity ที่ดีที่ควรจะมาครับก็อยากเชิญชวนครับ